ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2567 อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป วันนี้ก็จะได้นำเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย เรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคาม เป็นเรื่องที่อาตมาภาพได้สดับรับฟัง จากคุณโยม พี่แก้ว ซึ่งถือว่าคุณโยมพี่แก้วนี้แกก็เป็นคุณโยม ที่ใจดีมีเมตตา เป็นคุณโยมเรียกได้ว่าสายบุญ แกก็ขวนขวายฝักใฝ่สร้างคุณงามความดีทั้งในทางพระพุทธศาสนา ทั้งในทางสาธารณประโยชน์ให้กับสังคม แกก็สร้างความดีเช่นนี้มาโดยตลอด ก็ได้พูดคุยสนทนากัน ก็ได้หยิบเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งซึ่ง ชื่อเรื่องที่อาตมาภาพได้ เขียนเอาไว้หน้าปกว่า รู้วันตายของตนเองซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณโยมพี่แก้ว ก็คือแม่ นะคุณแม่ของคุณโยมพี่แก้วนะมีชื่อว่าคุณยาย ทองดีโจมสนอ คุณยายทองดีโจมสนอนิโยมแกรู้วันตายของแก อาตมาภาพได้ฟังเรื่องราวที่ คุณโยมพี่แก้วได้ เล่าให้ฟังแล้วก็มาพิจารณาว่า น่าจะนำมากล่าวเล่าสู่ กันฟัง เผื่อว่าท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้วก็จะนำไปพิจารณา แล้วก็จะได้เห็นคุณค่า ของการทำบุญสร้างกุศล ของการสร้างคุณงามความดี นะท่านทั้งหลายที่กำลังสร้างความดีอยู่ประพฤติวัดปฏิบัติอยู่ ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ท่านก็จะได้เข้าใจ แล้วก็จะได้มี กำลังใจมีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณงามความดีก็เป็นเรื่องที่จะเป็นวิทยาทานและก็สะท้อนให้ พวกเราได้ยินได้ฟังกันอาตมาภาพก็จึงได้ ขออนุญาตนะคุณโยมพี่แก้ว แล้วก็จะได้นำมากล่าวเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณโยมยาย ทองดีโจมสนอนี่โยมมีลูกทั้งหมด7คนด้วยกันโยมนะมีลูกทั้งหมด7คนด้วยกัน ลูกทั้ง7คนนี้คุณโยมพี่แก้วเป็นคนที่สอง แน่นอนแหละโยมลูก ทั้ง7คนเมื่อ โตแล้ว ก็ต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินต่างคนก็ต่างมีครอบครัว บางท่านก็ไปทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัด นะก็ว่ากันไปตามวิถีชีวิต ในการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคล ส่วนคนที่ดูแล คุณแม่หรือว่าดูแลคุณยายทองดีโจมสนอ นะก็คือ ลูก นะอีกคนหนึ่งเขาได้ดูแล กล่าวมาวันหนึ่งญาติโยมทั้งหลายคุณโยมยายทองดีโจมสนอแกป่วยหนักมาก ป่วยหนักมาก ป่วยหนักที่สุดในชีวิต ของคุณโยมยายทองดีโจมสนอ ลูกก็นำส่งโรงพยาบาล ทีนี้ลูกๆเขาก็โทรศัพท์ติดต่อกัน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลโยมก็เข้าห้อง ICU เข้าห้อง ICU หมอก็รักษา ตามจรรยาบรรณที่หมอได้ศึกษามา ได้ เล่าเรียนมา เขาก็ทำหน้าที่ของความเป็นหมอ ในการเยียวยารักษาคนป่วยคนเจ็บคนไข้ ทีนี้คุณโยมยายทองดีเนี่ยโยมเป็น คนหนึ่งที่อยู่ในอาการโคม่า ป่วยหนักถึงกระทั่งต้องเจาะคอ สายยางต้องยัด ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างสารพัดโยม จนกระทั่งว่า ถ้าจะพูดตามวิถีชีวิต แบบบ้านนอกบ้านนอกก็บอกว่าไปทางเขาหมดแล้ว นะดูแล้วสภาพคงจะ ไม่กลับมาคืนแล้ว ทีนี้ลูกๆก็มาคุยกันลูกก็กลับมานะทยอยกลับมาทีนี้ก็ ทั้งหมดมี6คนแล้วยังขาดอีก1คนคือคุณโยมพี่แก้วซึ่ง อยู่ต่างจังหวัดนะไกลกว่าเพื่อน ก็มาตามหลังกำลัง มา ลูกทั้ง6คนก็เห็นพ้องต้องกันว่า เราพิจารณาแล้วแล้วก็ได้ฟังจากคุณหมอได้พูดว่าทั้งชีพจรหัวใจ นะทั้ง ที่คุณหมอเขาได้สำรวจตรวจสอบดูร่างกายของคุณยายแล้วก็ถดถอยลดน้อยลงไปเรื่อย นะก็คือหมายความว่าพูดกันง่ายๆก็คือว่าโอกาสรอดนี่ยากมาก นะก็คือหมายความว่าถ้า ถอด ออกซิเจนหรือว่าถอดสายยางนี่ก็คุณยายก็ ต้องตายก็คือต้อง ไปทันที ทีนี้ลูกๆทั้ง6คนก็เห็นพ้องต้องกันว่าโอ้เห็นแม่นี่ลำบาก เห็นแม่แล้วก็น่าสงสาร ทั้งสายยางระโยงระยางไปหมดทั้งเจาะคอทั้ง ชีพจรหัวใจทั้ง อะไรต่ออะไรก็ดูแล้วไม่มีทีท่าจะดีขึ้นแล้วก็ ดูแล้วก็ สงสารแม่ ไม่อยากให้แม่ทรมานก็คุยกันแล้วก็เห็นพ้องต้องกันก็ตกลงปลงใจกันว่าอย่างนั้นเรา คงจะ ถอดสายยาง หรือว่าถอดออกซิเจนนะโยมนะอาตมาก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ตรงนี้นะ ก็เรียกว่าถ้าถอดไอ้สิ่งนี้แล้วก็แม่ก็หมดลมทันที นะทีนี้ก็ ลูกทุกคนก็ไม่อยากให้แม่ทรมานนะ ก็รออีกคนหนึ่งก็คือคุณโยมพี่แก้ว พอพี่แก้วมาถึงโยมพี่แก้วมาเห็นเสร็จแล้วก็โอ้แม่เป็นอาการหนักทุกคนก็คือทำใจกันแล้วแหละพูดง่ายๆ ตรงนั้นในขณะนั้นก็คือทำใจกันแล้วแหละโยมเห็นแล้วก็ทำใจว่ายังไงก็ไม่มาคืนหรอก นะ ดูแล้วยังไงก็ไม่กลับมาคืนหรอกก็ทำใจกันแล้วก็มา ผนวกกับ นะคุณหมอได้ชี้แจงมากมายหลายอย่างทุกคนก็ลงเอยกันหมดแล้วว่า ไม่อยากให้แม่ทรมานก็ คิดว่าจะ รอลูกมาครบกันหมดแล้วก็ ตกลงก็ ให้คุณหมอดำเนินการถอด สายยางออกอะไรเงี้ยโยม ทีนี้ก็พอคุณโยมพี่แก้วมาถึงเสร็จแล้วก็ บังเอิญคุณโยมพี่แก้วนี่ก็เป็นคนที่มีความเชื่อ ในเรื่องบุญทานการกุศลมีความเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์มีความเชื่อในพระพุทธศาสนา นะแกก็ ตั้งจิตอธิษฐานใจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโยม อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ แกก็ตั้งจิตอธิษฐานใจบอกว่าสาธุ ลูกขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ด้วยเถิดว่า ลูกอยากให้ปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้คุณแม่ได้ฟื้นคืนมาด้วยเถิด จากที่แม่นี่ไม่รับรู้อะไรแล้วนะโยม ขอให้คุณแม่ได้ฟื้นมาด้วยเถิด ลูกจะ ไป ประพฤติปฏิบัติ ไปบวชชีพราหมณ์10 วัน ลูกจะปฏิบัติให้ เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ ลูกจะขอ สร้างความดีในการเป็นชีพราหมณ์นะแกก็ตั้งจิตอธิษฐานใจไป ถ้าแม่ฟื้นขึ้นมานะก็จะไปปฏิบัติสัก10 วัน ปาฏิหาริย์มันก็มีจริงโยม นะบางท่านก็ อยากจะ มีความปรารถนาหวังอยากจะให้เป็นเหมือนกับโยมพี่แก้ว แกตั้งจิตอธิษฐานใจว่าปาฏิหาริย์มีจริงแต่หลายท่านก็อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกก็สุดท้าย ก็ไม่ได้คืนมาก็คือหมายความว่า หลายท่านก็ล้มหายตายจากกันไปโยมแต่ว่าเคสนี้ ปาฏิหาริย์มีจริงโยม หมอก็ยังตกใจแล้วก็ยังงง นะโยม ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เรียกงงจนไก่ตาแตกก็ว่าได้ ทีนี้อยู่ๆมาโยม พอ สักพักหนึ่ง ยายก็ฟื้นขึ้นมาโดยที่นอนอยู่ไม่รู้สึกไม่รู้ตัว ไม่รู้ เนื้อรู้ตัวแต่อยู่ๆก็ ลุกขึ้นมาพรวดเลยโยม ลุกขึ้นมาพรวดเสร็จแล้วก็ ลูกๆก็ตกใจกัน ก็หมอเขาก็เลยมาเสร็จปั๊บก็เช็คดูยายบอกว่ายายไม่ได้เป็นอะไรปกติดีอะไรต่างๆเอ๊ะแปลกจากชีพจรที่อ่อนลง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  ก็ขึ้นมาแบบที่เดียวเลยนะโยมขึ้นมาเสร็จจากนั้นเอ๊ะหมอก็ตกใจ ลูกก็ดีใจกันโยมพากันดีอกดีใจกันนะโยมพี่แก้วก็ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วแกก็ มานะก็มาดูแล คุณแม่ สักพักหนึ่ง คุณหมอก็ได้เข็น นะรถที่คุณแม่นอนอยู่เนี่ย นะเข็นออกมา แล้วก็นำคุณแม่ไป รวมเป็นห้องรวมโยมนะรวมอยู่กับผู้คนทั่วไปที่ป่วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์พอ คุณยายทองดีโจมสนอได้หายจากอาการป่วยตรงนั้นก็ ปิดทิ้งเลยปกติ เหมือนกับคนไม่ป่วยไปอยู่ในห้องรวมก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะร่าเริงต่างๆหมอมาพิจารณาแล้วก็มาเช็คดูอาการทุกอย่างอ้าวคุณยายหายเป็นปกติก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่เช็คดูเสร็จจากนั้นก็ ให้กลับบ้านได้ ลูกหลานก็ดีอกดีใจ หลายท่านก็ลางานมาหลายท่านก็ยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำนะพอมานอนอยู่กับแม่สักหนึ่งคืนสองคืนแล้วก็ทยอยไปทำงานกันไปตามวิถีชีวิตของแต่ละคนนะคุณโยมพี่แก้วแกก็ กลับไปก็ไปทำงานต่อ ทีนี้มาวันหนึ่งโยม มาวันหนึ่ง ก็คือวันโกน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระ โยมพี่แก้วก็โทรมาจาก จังหวัด ต่างจังหวัดก็แล้วกันโยมนะต่างจังหวัด โทรมาแล้วก็ โทรมาหา น้องสาวซึ่งดูแลแม่ โทรมาแล้วก็บอกว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันพระนะ ให้ ดูแล นะเกี่ยวกับหิ้งพระด้วยทำความสะอาด แล้วก็ดูดอกไม้ธูปเทียน จุดให้แม่ด้วยแล้วก็ดูแล เกี่ยวกับ โต๊ะหมู่บูชาต่างๆเหล่านี้แหละคือแกโทรมาเพราะความเป็นห่วงตรงนี้ แล้วก็จากที่อาตมาภาพได้พูดคุยสนทนากับคุณโยมพี่แก้วแกเล่าให้ฟังว่าคุณโยมยายทองดีโจมสนอนี้ นะเมื่อ สมัยก่อนแกก็เป็นร่างทรงเหมือนกัน นะเป็นร่างทรงแต่ก็ ไม่ได้เป็นร่างทรงที่จะ เรียกร้องเงินทองกองแก้วคือเป็นร่างทรงที่ช่วยเหลือผู้คนมาโดยตลอด นะทีนี้ก็ คุยกันระหว่างพี่น้องเขาคุยกันให้ดูดอกไม้ นะแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของแม่ด้วยหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้แหละเขาก็คุยกันไป ทีนี้มาถึงคุณโยมยาย นะคุณโยมยาย นะโยมยายทองดีโจมสนอก็เห็นลูกสาวเขาคุยกันพอสมควร ก็เลยอยากจะคุยกับลูกบ้างคิดถึงลูกก็บอกว่าไหนโทรศัพท์มาให้แม่แม่จะคุยกับไอ้แก้วมันนะ ยายก็ คุยกับคุณโยมพี่แก้ว โยมพี่แก้วถามเป็นยังไงแม่ ร่างกายแข็งแรงดีขึ้น หรือตามลำดับแล้วเนาะกินข้าวปลาอาหารเป็นยังไงบ้างแม่ก็บอกว่าแม่ก็กินอิ่มยิ้มได้ถ่ายคล่องก็ความเป็นอยู่ ตอนนี้ก็ปกติไม่มีอะไร นะแต่ว่า ไม่เท่านั้นอยู่ๆมาแกก็พูด ออกมาเนี่ยโยม พูดออกมาโดยที่ว่า คนฟังก็ไม่อร่อยหูก็ไม่อยากฟัง แก้วเอ้ย หากว่า ยังไงก็ตาม มันทำบุญทำทานนะลูกเนอะ ทำบุญก็ไม่ต้องไปเจาะจงว่าเป็นพระ เป็นเณร เป็นชี ทำบุญกับคนก็ได้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากเขาก็ลำบากตรากตรำ เราช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเขาไปทำความดีได้ก็ทำไปสร้างคุณงามความดีนะลูกเนอะนะคุณโยมพี่แก้วนี่แกก็ โดยปกติแกก็สร้างความดีมาโดยตลอดเพราะได้ เห็นแม่ของแกได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอดทีนี้ก็ สั่งคุณโยม พี่แก้วทุกอย่างให้สร้างคุณงามความดีไปคนไหนก็ตกทุกข์ได้ยากลำบากยังไงก็ช่วยเหลือเขานะลูกเนอะอย่าไปทิ้งเขาเราช่วยได้ก็ช่วยเขาไปก็ได้บุญได้กุศล ต่อมาแกก็พูดมาถึง ตรงนี้ว่าแก้วเอ้ย พรุ่งนี้เป็นวันพระแล้วเนอะ แม่ก็จะไปพรุ่งนี้แหละ ยมทูตเขาจะมารับแม่ อ้าว โยมพี่แก้วก็ตกใจ ก็คิดว่าเอ๊ะแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาสงสัยแกก็คงจะหลงหลงลืมลืม นึกจะพูดอะไรแกก็พูดหรือคงจะเบลอๆเกี่ยวกับยาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เอ๊ะทำไมแกพูดแปลกๆก็เลยปล่อยให้แกพูดแกก็พูด พรุ่งนี้เป็นวันพระยมทูตจะมารับแม่แล้ว แม่ก็ผัด นะผัดยมทูตหรือผัดผ่อนมา2 ครั้งแล้วนะก็คือแม่เกือบตาย นี่2 ครั้งแล้วก็ แกก็ ขอร้องผัดผ่อนยมทูตมาเรื่อย2 ครั้งแล้วครั้งนี้ ก็เป็นครั้งที่3โยมพี่แก้วก็บอกแม่ไหนๆก็แม่ก็เคยผัดผ่อนมา2 ครั้งแม่ก็ผัดผ่อนไปสิ แม่แกก็บอกว่าโยมทูตเนี่ยใจดีนะ เขาให้แม่ผัดผ่อนมาถึง2 ครั้งแล้ว อย่างนั้นแม่ก็ผัดผ่อนยมทูตไปก่อนแล้วแม่ก็จะได้เลี้ยงหลาน เนี่ยหลานกำลังจะโตเลี้ยงหลานให้โตก่อนได้ไหม โอ้ไม่ได้ดอกลูกเอ้ยเพราะว่าแม่ก็เกรงใจท่าน นะพรุ่งนี้วันพระท่านก็จะมารับแม่แล้ว โยมพี่แก้วฟังก็ในความคิด จิตแกก็ตกอยู่เหมือนกันแหละโยมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆแม่ก็พูดมาเป็นรางสังหรณ์ไม่ดีเสียเลย พอคุยโทรศัพท์เสร็จสับเรียบร้อย นะทีนี้ มาก็มาเป็นวันพระนะอีกวันหนึ่งก็เป็นวันพระ น้องสาวก็คิดว่า พี่แก้วแม่แกก็คงจะ หลงหลงลืมลืมคงจะไม่มีอะไรหรอก ทีนี้พอมาวันพระนิโยมแกกินข้าวอิ่มน้ำสำราญกินเสร็จสับเรียบร้อยแกก็เข้าไป อาบน้ำนะพอหลังจากกินเสร็จก็พักอยู่พักหนึ่งแล้วโยมก็นั่งเล่นพักหนึ่งอะไรของแกแหละ พอถึงเวลา นะแกก็ไปอาบน้ำเป็นเรื่องปกติที่แกเคยอาบน้ำมันร้อนแกก็อาบน้ำ แต่ว่าอาบน้ำ ครั้งนี้เป็นการอาบน้ำ จะว่าไปแล้วเป็นครั้งสุดท้าย โดยที่พวกเราในฐานะผู้เป็นลูกไม่มีใคร คาดคิด แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แม่ก็อายุประมาณ70โยม70กว่าๆ70ต้นๆนะ ทีนี้ก็พออาบน้ำเสร็จนี่โยมแปลก จู่ๆคุณโยมยายทองดีโจมสนอ อาบน้ำเสร็จแล้วแกก็ไปเปิดตู้แกก็นำผ้าไหมมาแล้วแกก็นุ่งห่มผ้าไหมสวยงามโยม แกก็ทาแป้งอย่างสวยงาม ทองไม่เคยได้ใส่หรือว่าไม่ค่อยได้ใส่ก็ไปเอาทองของแกมาแกก็มาใส่ทอง ใส่แหวน โอ้แกก็ทาน้ำอบน้ำหอมสวยงามแต่งตัวนี่ถือว่า คือแม่ไม่เคยแต่งตัวเช่นนี้มานานแล้ว นอกจากไปงานบุญต่างๆแต่ว่าครั้งนี้ทำไมแม่แต่งตัวนี่สวยงาม ลูกสาวที่ อยู่ดูแลแม่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าโอ้แม่ก็อยากใส่ผ้าไหมมั้งอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ ก็แต่งตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยแม่ก็เข้าไปนอน พอเข้าไปนอน ลูกสาวก็คิดว่าแม่คงจะพักผ่อนเพราะว่าแกทานข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็คงจะพักผ่อนก็ไม่รบกวนให้แม่พักผ่อนไป แต่ว่าแปลกครั้งนี้แม่นอนนี่ผิดปกติโยมนอนนานกว่า ทุกครั้ง ทุกครั้งแกนอน ไม่นานแกก็ตื่นขึ้นมา แต่ครั้งนี้ทำไมก็ยังไม่ตื่น นะลูกก็เอะใจก็เปิดประตูไปดู ก็ปรากฏว่าแม่ได้ อำลาจากไปเป็นครั้งสุดท้ายหรือได้ตายจากไปก็ไปจับดูตัวก็แข็ง แล้วก็หมดลมหายใจ ลูกสาวก็ตะโกนร้อง โทรศัพท์บอกพี่น้องทั้งหลายแล้วก็ทุกคนก็มาโยม มาเสร็จแล้วก็จัดงานศพให้กับแม่พอจัดงานศพเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็มีน้อง อีกคนหนึ่งนะ น้องของคุณโยมพี่แก้วหรือว่าเป็นลูกของคุณโยมยาย นะคุณโยมยายทองดีโจมสนอนะก็พูดง่ายๆคือลูกนั่นแหละโยม นอนหลับก็ฝันเห็นแม่บอกว่าไม่ต้องห่วงแม่ดอกเด้อ นะแม่ จะไปอยู่บนสวรรค์ก็เป็นแสงลอยขึ้นไป ทีนี้ลูกคนนี้ก็มาเล่าให้ ลูกๆกันพี่น้องฟังกันนะโยมก็คือลูกๆทุกคนก็มานั่งคุยกัน หลังจากเผาศพแม่เสร็จสรรพเรียบร้อยเผาศพกบธาตุไปแล้ว อีกคนหนึ่งก็ท้วงขึ้นมาเอาทำไมฝันเหมือนกันเลย ฉันก็ฝันอย่างนี้เหมือนกันว่า แม่บอกว่าไม่ต้องห่วงนะแม่จะไปอยู่บนสวรรค์แล้วก็เป็นแสงลอยขึ้นไป นี่โยม ก็เลยคุยกับคุณโยมพี่แก้วก็จึงทราบความว่า จริงๆคุณโยม ยายทองดีโจมสนอ แกทำบุญมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กมาคือแม่เขาจะเล่าให้ลูกๆฟังนี่แหละ ทำกับปู่ย่าตายายมาโดยตลอดแต่ก็มาช่วงอายุ35ปีโยม อายุ35ปีนี่แม่ก็ได้ผันตัวมาอย่างจริงจังเข้าสู่ นะ วัดวาอารามอย่างจริงจังเข้ามารักษาอุโบสถศีลทุกวันพระไม่เคยขาดตกบกพร่อง แล้วก็ มาเป็นอุบาสิกาที่มีความประเสริฐเลิศล้ำ มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนางานบุญกฐินผ้าป่า นะคุณโยมยายทองดีโจมสนอไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแกสร้างคุณงามความดีดำเนินชีวิตมาโดยความไม่ประมาทมาโดยตลอดก็คืออายุ35ปีนี่โยมโอ้ยแกทำบุญจริงๆจังๆทั้งบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามก็ตามทั้งบุญทาง ชาวบ้าน นะทางสังคมขึ้นบ้านใหม่ย้ายบ้านเก่าตัดผมจุกโกนผมไฟผมไรผมเปียผมป่งผมป่วยหรือว่างานเผาศพกบธาตุอะไรก็ตามนิยมแกทำบุญ มาโดยตลอด นะแกสร้างความดีมาโดยตลอดแล้วก็คุณยายนี่ชอบนั่งสมาธิชอบประพฤติวัดปฏิบัติโยม นี่ก็จึงได้เป็น เรื่องหนึ่งซึ่งมีสาระมีประโยชน์จึงนำมาโปรดให้ญาติโยมฟังว่า เนี่ยเพราะความดีที่คุณโยมยายทองดีโจมสนอ ได้สร้างสมอบรมเอาไว้ด้วยความไม่ประมาทจึงไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า แม้แต่วันตายแกยังรู้ ว่าแกจะตายในวันพระจะมียมทูตมารับตัวแกไป นะโยมแกก็อาบน้ำแต่งตัวอย่างสวยงามโยมนะนี่เป็นการเตรียมตัว ก่อนแกตาย ซึ่งแกรู้ว่าแกจะต้องตายวันพระแล้วก็ไม่ ตระหนกตกใจแกไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจแกไม่ได้ร้องไห้ว่ายมทูตจะ มารับแม่แล้วนะลูกนะ แล้วนั่งร้องงมร้องไห้ไม่มีเลยโยม นะแกมีแต่ว่าไม่ต้องห่วงแม่นะ บุญทานการกุศลแม่ทำไปแล้วนี่แสดงว่าบุญที่คุณโยม ยาย ทองดีโจมสนอ ได้สร้างเอาไว้แล้วเนี่ยโยมคือบุญได้ทำมามากทีนี้ก็ไม่ร้อนใจ ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าคือเตรียมเสบียงบุญเอาไว้อยู่แล้วโยม นะเตรียมเสบียงบุญเอาไว้นะต้นทุนเสบียงบุญที่คนโยม ยายทองดีโจมสนอแกได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนมีชีวิตดีอยู่แล้วก็จึงไม่กระวนกระวายไม่ทุกข์ใจนะ โยมทูตมารับก็ไป นี่โยมเขาเรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย นะเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก่อนจะเดินทางยายแกได้เตรียมตัว ตั้งแต่มีชีวิตแกได้ทำบุญสุนทานนะ ฝากชื่อไว้เป็นต้นทุนฝากนามสกุลไว้ในทางพระพุทธศาสนาได้สร้างคุณงามความดีบันทึกไว้ นะจารึกบันทึกไว้ในบรรทัดแห่งคุณงามความดีในสมุดบุญนะแกก็ไม่ร้อนใจโยม นะตายก็ตายก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรความดีทำมามากแล้ว ทีนี้กล่าวมาถึงคุณโยมพี่แก้วหลังจากที่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าถ้าคุณแม่ ได้ หายป่วยอย่างปาฏิหาริย์ที่โรงพยาบาลแล้วกลับบ้านได้ก็จะไปถือศีล จะไปปฏิบัติให้10 วัน ทีนี้สัจจะตรงนี้นะโยมพี่แก้วก็ยังถือสัจจะอยู่ นะพอเผาศพกบธาตุเสร็จสับเรียบร้อยก็คือหมายความว่าโยม ยายทองดีโจมสนอ แกออกจากโรงพยาบาลมาก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันโยมประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็คุณโยมพี่แก้ว หลังจากที่กลับ จากการที่ เห็นว่าแม่นั้นกลับมาบ้านได้แล้วนะแกก็กลับบ้านก็เตรียมเสบียงที่จะไปปฏิบัติแล้วแหละ แต่ว่า วันที่จะไปปฏิบัตินั้น นะก็ยังไม่ถึงได้ถาม นะได้โทรไปถามทางวัดวัดว่าปฏิบัติช่วงนี้เวลานี้วันนี้นะโยมอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เลย มากล่าวถึงว่าพอมาเผาศพกบธาตุคุณแม่ เสร็จสรรพเรียบร้อย นะคุณโยม พี่แก้วก็ถือสัจจะก็ไปปฏิบัติธรรมนะแม้แต่วัด พระพุทธบาทสระบุรีแกก็มาปฏิบัติ แล้วก็ชอบไปปฏิบัติในสถานที่เป็นสัปปายะ นะสถานที่เป็นป่าช้าแกก็ไปโยม นะตอนนี้คุณโยมพี่แก้วก็ยังมีชีวิตอยู่ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะแล้วก็ คุณโยมพี่แก้วก็ยังบอกอาตมาอีกว่าเคสนี้ก็ไม่ใช่เป็นเคสเดียวที่คุณโยมพี่แก้วเห็น มีอีก 2-3 เคส ซึ่งมองว่า คนป่วยคนนี้ไม่น่ารอด แม้แต่หมอก็ยังใช้คำพูดว่าเหนื่อยเหมือนกันหรือว่า 50-50 นะแต่ทีนี้โยมพี่แก้วก็ให้ คู่ครองของเขาเนี่ยอธิษฐานว่าถ้าเกิดหาย ก็จะไปปฏิบัติให้10 วันนะปฏิบัติให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือยมทูต หรือเทพเทวาที่ปกปักรักษา ในแต่ละคนอย่างเงี้ยโยม นะก็เคส ที่โยมพี่แก้วเล่าให้ฟังนี่ก็ 2-3 เคสนี่รอดทุกรายเลยโยมนะรอดทุกราย นะให้ปฏิบัติอย่างนี้ นะบางเคสพ่อแม่ป่วย นะแกก็บอก นะลูกๆให้ใครสักคน นะได้เสียสละตนเลยแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมนะถ้าหากพ่อแม่ได้หายป่วยให้จะไปปฏิบัติธรรมให้ นะแล้วก็รอดมาอย่างปาฏิหาริย์อันนี้โยมพี่แก้วแกบอกว่าแกเชื่อมากเลยเรื่อง ของการประพฤติวัตรปฏิบัติของการสร้างคุณงามความดีในทางพระพุทธศาสนา นี่โยมเรื่องนี้จึงมีชื่อเรื่องว่า คุณโยมยาย ทองดี โจมสนอ แกรู้ วันตายของแกโยมนะก็คงจะมีสาระมีประโยชน์เป็นวิทยาทานและก็จะสะท้อนให้เราทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้วก็นำไปพิจารณากันนะโยมเนาะเพื่อความไม่ประมาทในชีวิต ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร